สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ เราพบกันวันที่ 2 กรกฎาคม สำหรับข่าวแรกจะพาท่านผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวของนายณภัทรนะคะ เคลื่อนไหวแล้วหลังถูกจับตามองว่าไม่ไปร่วมงานวันเกิดผู้จัดการของใบเฟิร์นค่ะ กลายเป็นประเด็นดราม่าที่หลายๆคนจับตามองกันในวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ เพราะเป็นวันเกิดของผู้จัดการส่วนตัวของสาวใบเฟิร์นพิมชนก ซึ่งมีการจัดปาร์ตี้เล็กๆ ฉลองวันเกิดโดยมีใบเฟิร์นอยู่ด้วย แต่งานนี้กลับไร้เงาของนายณภัทรทั้งๆที่สนิทสนมกันมากจนหลายคนสงสัยในความสัมพันธ์ โดยล่าสุดมีรายงานว่าผู้จัดการส่วนตัวของใบเฟิร์นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของขวัญที่นายณภัทรส่งมาให้ผ่านทาง IG ส่วนตัวพร้อมแท็กไปถึงที่บัญชีของนายณภัทรซึ่งทางด้านของนายก็ได้รีโพสต์และระบุว่า Happy Birthday ครับนาย เป็นอันว่าโพสต์นี้ชัดเจนแล้วนะจ๊ะว่าไม่มีอะไรในกอไผ่แน่นอนค่ะท่านผู้ชมคะในที่สุดนายณภัทรก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าแท้จริงแล้วไม่มีอะไรนั่นเองค่ะ ซึ่งนายณภัทรก็ได้ส่งของขวัญไปให้ผู้จัดการส่วนตัวของใบเฟิร์นเช่นกันนะคะ โดยและผู้จัดการส่วนตัวของใบเฟิร์นเองก็ได้โพสต์คลิปซึ่งแท็กไปหานายณภัทรด้วยเช่นกัน และขณะเดียวกันนายณภัทรก็ได้รีโพสต์นั้นตอบกลับมา ก็เป็นอันว่าชัดเจนไม่มีอะไรนะคะ หลังจากที่หลายๆคนต่างจับตามองและสงสัยกันว่าทำไมนายณภัทรจึงไม่ไปร่วมงานจัดปาร์ตี้ของผู้จัดการวันเกิดของใบเฟิร์นก็เป็นอันว่าเข้าใจกันแล้วนะคะว่าไม่มีอะไรนะคะ อาจจะด้วยภาระหน้าที่หรือติดธุระที่เป็นเหตุให้ไม่สามารถมาร่วมงานวันเกิดได้ แต่นายณภัทรเองก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะคะ เป็นอันว่าแฟนคลับทุกคนคงจะหายสงสัยกันแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวความเคลื่อนไหวของดาราที่ท่านผู้ชมชื่นชอบจากช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะ หากมีความเคลื่อนไหวประการใดช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะนำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ